สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาติดกล้องวงจรปิดนะครับ เรามีสุนัขอยู่แล้วนะครับ สุนัขเขาก็ เห่าเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้เห็นภาพนะครับ บางครั้งเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แต่พอดีก็ จะมี พนักงานส่งสินค้ามาเราก็สามารถที่จะดูในกล้องได้นะครับ บางครั้งก็ให้ พนักงานเขาเอาวาง สินค้าไว้หน้าบ้านก็ได้นะครับ ว่าใครมาส่งนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะมาติดกล้องวงจรปิดนะครับ แบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้นะครับผู้ชม แต่ต้องใช้ Wi-Fi บ้านนะครับผู้ชมนี่ครับ เราจะติดกล้องก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำงานคนเดียวผมกลัวว่า บันไดมันจะหุบ <laughs> ถ้าบันไดมาหุบเนี่ยเราตกลงมาเนี่ยเป็นเรื่องนะครับ เราจะใช้วิธี ผูกเชือกไว้นะครับเพื่อนๆ นี่คุณผู้ชม เราผูกไว้ข้างเดียวก็พอแล้วครับ อย่างนั้นในนี้มันก็ไม่หกนะคุณผู้ชมแบบนี้ไม่หกแล้วครับ หาเชือกอะไร สายรัดมันจะแน่นนะสายรัด ยางมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาเฉือนเฉือนผ่าเป็นชิ้นเล็กมันจะรัดแน่นดี ถ้าไม่มีก็เป็นเชือกฟางก็ได้นะครับก็ได้อยู่ ไม่มีเหล็กก็เป็นไม้พอดีผมไม่มีไม้ครับ ผมก็ใช้เหล็ก นี่เราจะไปเจาะข้างบนครับ เจาะเพื่อจะใส่ฟุกเพื่อนๆ เจาะข้างบนนู่นครับ ดีเรา มาร์กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ วิธี mark ก็เอามันจะมีอยู่ด้านในนี่นะครับ เราแกะเอาตัวนี้เลยครับไป mark เลยเนี่ยมันจะมีรูแบบนี้นะรูข้างนี้นะครับ รูนี้จะเป็น mark รูน็อตนะครับ สบายแล้วครับ แต่เราเอาอะไรมาแหย่ตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาตัวนี้ดำๆเนี่ยไป mark นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ สบายเลยครับ วิธีเล่นนะครับ เราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม เนี่ยเราจะใช้ตัวกระแทกแบบนี้นะเขาจะเข้าเองนะคุณผู้ชมเนี่ยตัวกระแทกแบบนี้นะ ของบอสนะครับ ซื้อเมื่อ 10 ปีก่อนแล้วครับ ราคาก็ประมาณสัก เกือบ 6,000 นะครับ 6,000 มีทอน <laughs> แต่สมัยนี้น่าจะถูกอยู่นะ มีหลายยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อที่พอใช้ได้ก็ได้นะครับ สมัยก่อนพอดีผมทำงานก่อสร้างนะครับ รับเหมาก่อสร้างก็เลยใช้ของดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานไม่ได้รับเหมาแต่ใช้ในงาน ซ่อมแซมบ้านก็ราคา สัก 2,000 น่าจะมีนะครับ แถวแถวโกบอนนะครับโกบอนเนี่ยน่าจะมีโกบอนแล้วก็ ไทยพัสดุน่าจะมีอยู่นะครับ ราคาไม่เกิน 2,000 ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้มือเดียวนะคุณผู้ชมอย่าให้ใครไปยืมนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่โหเพื่อนยืม เพื่อนยืมกันหน้ามืดนะ <laughs> ถ้าเป็นของราคาถูกพังไปแล้วครับมันเป็นของราคาแพงของดีเลยไม่พังสักทีนะ เดี๋ยวเราติดตั้งเข้าไปก่อนนะครับ สายเพราะว่าสายมันสั้นนะคุณผู้ชมดูครับ สั้นกระจิตริดเลยครับนี่ สั้นกระจิตริดเลยดูคุณผู้ชม นี่ดูสาย <laughs> 30 เซนโอ้โหดูปลั๊กอยู่ข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวก็ต้องต่อ <laughs> สายไฟขึ้นเข้าไปหาใหม่นะครับขึ้นไปหาตัวนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โห น่าจะแถมให้เรามายาวๆนะเต็มที่ขอให้ประมาณสัก เมตรก็ยังดีนะครับ แต่อย่างนี้โอ้โหมันเสียเวลาเราไปต่อนะฮะคุณผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหว โรงงานผลิตมาก็เห็นใจ ผู้บริโภคหน่อยเถอะลงทุนไม่กี่บาทหรอกครับ ไอ้แค่สาย ปลั๊กอย่างนี้ ให้มาเมตรเดียวเนี่ยก็ยังพอรับได้นะครับแต่ให้อย่าให้ดีๆก็เอาเมตร50ไปเลยครับสายแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเราอุตส่าห์วัดอย่างดีครับ มีอยู่รูเดียว <laughs> ไม่ตรงเลย <laughs> แต่พอขันได้อยู่ <laughs> ทำไมวัดในสงสัย <laughs> ไม่หมายไม่ทำเครื่องหมายนะสงสัยทำไม่ได้โอ้เย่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  คุณผู้ชมไม่ได้เห็นแล้วเอาข้างบนเอาใหม่เอาใหม่แม่ผมไม่ได้ปรับกล้องให้ดู เวลาขันตะปูเกลียวก็อย่าขันให้แน่นเลยนะครับขันให้หลวมๆก่อนครับ เขาจะโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับคุณผู้ชม ก็เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปปรับเสากันครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้มันน่าจะได้สองทิศทางนะคุณผู้ชมดูครับ มันไปด้านนู้น ด้านข้างในนู้นได้เนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็มาด้านหน้านี้ได้นะผมว่าน่าจะ ติดตัวเดียวน่าจะไหวไหมเนี่ย หรือติดไปก่อน เนาะ ไหนๆก็ซื้อมาละสองตัวนะคุณผู้ชมติดไปเลยเนาะ ซื้อมาสองตัวแล้วนี่ ติดไปเลยก็ได้คุณผู้ชม ไหนๆก็ซื้อมาสองตัวผม ผมไม่มั่นใจไอ้รูตรงนั้นนะ เวลาเราเจาะแล้วมันผิดพลาดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนครับไม่ให้มันพลาดนะ เจาะรูตรงนี้เจาะรูตรงนี้มันก็ได้นะสักครู่นี้นะ เราเจาะมันก็ปรับเอาเนาะ ผมไม่อยากให้มันพลาดเลยคุณผู้ชม นี่ได้มาอีกตัวเนี่ยครับ เอาได้มาอีกตัว เราก็ติดไปหมดเลยนะ จะเอาเหลือไว้ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไหนก็ติดก็ติดไป <laughs> พอไปติดตรงไหนก็ไม่ได้ครับมันต้องใช้ Wi-Fi บ้านอยู่ดีถ้ามันมี Wi-Fi ในตัวก็ไม่ว่านะครับผมจะไปติดไว้สวน <laughs> ถ้า Wi-Fi ในตัวนี่มันเป็นอะไรอะเขาเรียกว่า มันเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างนะครับ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันต้อง มี memory card นะครับตัวนั้นนะแล้วก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ตอนนั้น เราต้องเสียค่าอะไรอะ น่าจะเสียค่ารายเดือนหรือเปล่า <laughs> เหมือนเราโทรศัพท์ อันนี้มันใช้ Wi-Fi บ้านไม่มีซิมอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คไอ้ตัว mark นี่อีกสักครั้งนะครับเพราะว่าสักครู่เนี่ยผมพลาดนะครับมันไม่ตรงแต่ก็ขันได้นะ ต่อคลิปกันเลยคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือเรา <laughs> เราติดตั้งเรียบร้อยคุณผู้ชม นี่ข้างบนนี่ครับ เมื่อสักครู่นี่โทรศัพท์ตัดไปครับ อากาศร้อนมากครับ ขนาดว่าโทรศัพท์ไม่ได้โดนแสงแดดนะครับอยู่ในร่มครับ โทรศัพท์ร้อนนี่ตัดเลยครับ ถึงว่าคุณผู้ชม ถ้ามีห้องคอมพิวเตอร์ ผมถึงว่าทำไมเขาต้องติดแอร์นะเพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาถ้าความร้อนสูงๆนี่เขาไม่ทนนะครับ เขาจะตัดเลยนะครับ ถึงว่าครับห้องแอร์ที่ใส่ในห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเห็นสมควรแล้วครับวันนี้ผมไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ครับ ถึงมาใช้งานได้นะครับ แล้วครับคลิปนี้ก็คงจะเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ให้นี่สองเครื่องนะครับนี่ผมต่อระบบไฟนะโอ้ระบบไฟให้มาเรามาสั้นมากครับนี่เรามาใส่แบบนี้ครับนี่ใส่แบบนี้ต่อสายประมาณสัก1 เมตรนะครับนี่ต่อสายแบบนี้ครับ1 เมตรเข้าไปนะครับปลั๊กแบบนี้ครับปลั๊กแบบนี้เขาจะโชว์นะครับ จะโชว์ไฟเข้านะครับสถานะไฟเข้าดีไปอย่างครับ อันนี้ซื้อมา 30 บาทครับปลั๊กอย่างนี้นะครับอเนกประสงค์มีหนึ่งสองสามสี่รูนะคุณผู้ชมนี่เป็นรูนั่นรูเขาเรียกรูอะไรสายดินนะครับพอดูครับไฟเข้าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนี่แสงเข้าแบบนี้ครับนี่ขนาดเรายังไม่ได้จูนนะคุณผู้ชม ตอนนี้เรายังไม่ได้จูน เพราะว่าเขาแสดงสถานะว่าเขาพร้อมที่จะทำงานนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็รอหาหลานสาวนะครับ มาจูนให้นะครับแล้วครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆที่รักไปก่อนครับ สวัสดีครับ